สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาขับเจ้า PC เจ็ดสิบห้า UU ครับ เอา อุ้ยเอน่าจะเย็นครับนี่
เปิดลุ้ม
เอกีเอกี นะเดี๋ยวจะลองขับดูนะครับ ไม่รู้ว่าขับเป็นหรือเปล่านะ control แบบไหนวะ
นักมวยนักมวย
นักมวยเหรอ
อืม
หน้าลังนี่เหรอ
ใช่นักมวย
แต่หน้าจอด้วย
ทำไมต้องแตะ
มันไม่โฟกัสไงบางทีอะ โอ้ยขึ้นปั๊บกูปิดจะดีเลย
ตรงนั้นเหรอ ตาเว้บัดกี่ทอยหมดเลย
แรงเนี่ย ขึ้นไปทั้งตัวเลยอ่ะ
ริมแข็งเราตรงเนี้ย
บอล
ครับ
เออเล็กแค่บอลวัน
เขาแก้แมคโครเนี่ย
นี่หนึ่ง เออ
คนอมเปล่ง
น้อย
คนติ้นมา
มวย
ติ้นติ้น
ทิม
ติ้น
กิน กิริมก็ด้วยก็ตรูด
เอ๊ะว่ะ ก็ตะแก้แมคโครเนี่ย
อ๋อ
ก็จะลุย
เออจริงนะ
บาท
แต่คน เล่น ที่รำ เกี่ยวว่าทำไมเนี่ย
บา นอกนอกเตี้ยเองอ่ะ
ที่น้อยที่น้อยนานนี่คือ ที่กันเนี่ยโอเคโอเค
นอมนอมปือกรูอ่ะ
อ๋อ
บ้านพวนนอมปือกรู
เครื่องnó chiaอย่างนั้นนะ
បាទ
โกเบ้
อันนี้โคมาซุ
ผม วิ่งเลื่อนยังขนาดตื้อแต่ไม่ได้
ฮะ
ถ้าไงยันนะวันลวกใจหมดจัง
มันเด้งว่ะ
ลิงซ้ำหมด
ติดแข็ง ติดแข็งมากเลยครับ โอ้ใส่อีก
เทศบาล ครับ โอเคเลยกู
อ่าน
ผ่าน
ให้มันยกช้าหน่อย
ยกช้านิดหน่อย
เออ
นั่นแหละ
ยกช้านิดหน่อยแต่ว่าแรงได้เลยขุดอะไรได้หมดเลย ถือว่า ถือว่าใช้ได้นะครับรถคันนี้ครับ แรงครับแรงดีครับ ยกช้านิดหน่อยแต่ก็ตัดก็ไวอยู่นะ พอได้อยู่ แต่ปุ้งกีมันเล็กไปหน่อย ต้องขยายสักหน่อย เปลี่ยนบูมเนี่ยบูมเนี่ยเอาออกแจ๋วเลย รถเครื่องอะไรยังดีเอวยังแน่นดีเนาะ เดี๋ยวพาไปดู part มัน ใช่ พี ซี เจ็ดสิบห้า ยู ยู จริงไหม นี่มันมี part อยู่ โอ้ของจริงครับ พี ซี เจ็ดสิบห้า ยู ยู ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งครับ ไอ้นี่นี่เป็น control น้ำมันไหมเนี่ย control ลูกหมาก เป็น control ลูกหมากแต่ว่า ถือว่าขับง่ายมากเลยเบามากเลยครับ เบาหวิวเลยอะ เบาหวิวเลย นู่นเทรลเลอร์คันคันลอยอยู่นู่น เออวันนั้นได้ยินว่าไปรับจ้างไปขนอะไรรถเกรดเหรอ
ตัก
ฮะ
ตัก
ทำไมไปชนกันยังไง
ไหน
ที่ว่าไปพร้อมกันอะ
อ๋อ มันมีไอ้คนนั้นมันแอบอ้างเป็นเจ้าของรถ
เออ
แล้วมาขายรถให้เฮียอยู่โคราช
เออ
เฮียโคราชเลยซื้อ
เออ
ก็เลยโทรหาผมให้ไปเอารถ
เออ
พอไปเอาปุ๊บเจ้าของเขาก็มา
เออ
ผมขึ้นแล้ว เขาว่าพี่จะเอารถไปไหน
เอา
เอาเอาไปโคราชครับใครไปเอาเอาเฮียอยู่โคราช
เออ
ไปได้ไงอันนี้มันรถผม
เออ
เอาลงเลยวะ
เอา
ก็เกือบซวยอ่ะเขาแจ้งความอะไรไว้แล้วอ่ะ
โน เอา
ไอ้คนแอบอ้างนั้นก็หายไปเลย
โน
แอบอ้างขายรถ
แล้วก็จ่ายเงินแล้วบอกเฮียนั่นน่ะ
จ่ายแล้วจ่ายแล้วสองแสนห้า
สองแสนห้า
ใช่ไหม
ซื้อรถไม่มาได้ดูบ่ได้มาดูบ่
มาดูแกมาดูอยู่นี่เลยกับพ่อพี่นัท
โอ้ อุ้ยอย่างงี้ก็มีอีก
โดนเลย ผมตีรถเปล่ากลับเลย
แล้วเองได้ค่าจ้างไหมล่ะ
ขึ้นแล้ว ฮะ
ได้ไหม
แกให้น้ำมันค่าน้ำมันสองพัน
โอ้อย่างงี้ก็มีเฮ้ย ให้อันตรายชิบหายเลย โอ้ ให้ตายสิ เอา สู้ต่อไปครับ เจ้าของขับเองครับนี่ ตานี่มายื่นให้กำลังใจลูกขับรถดำเลยนะ โอ้มีอย่างนี้ด้วยครับ มีซื้อรถ ซื้อรถแล้วจ่ายเงินแล้ว พอจะมาเอาเนี่ยกลับกลายเป็นรถของคนอื่น โอ้โห แบบนี้แย่เลยครับ เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ไม่กี่วันเนี่ย น้องชายผมโพสต์อยู่ มันว่าเอ้า มาถึงพร้อมกันด้วยเทรลเลอร์ เนี่ยเอาไอ้คันนี้แหละไปนี่ จะไปเอารถตัก จะไปเอารถตักครับ พอเทรลเลอร์คันหนึ่งก็เขาก็มาเอาเหมือนกันเขาซื้อไว้ก่อนแล้ว คือว่าเขาซื้อก่อนแล้วอ่ะทีนี้ นายหน้าหัวหมออ่ะ มันก็ไปขายต่ออีกอ่ะขายทอดอีกอ่ะ โอ้ คือในหน้าน่าจะคนละคนอ่ะ โอ้ยแบบนี้ไม่ไหวครับ แย่มากเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้แรงมาก
เรื่องเขาเสียไหม
ฮะ
เครื่องมันมันดีนะ
เครื่องยังดีอยู่ครับตา เครื่องกับปั๊มยังแรงดีอยู่
อืม
ครับ ใช้ได้เลยตา
เออ
ตาซื้อไปให้ลูกนี่แล้วก็มีรถดำตัวเองสักสามคันนี่วิ่งสบายเลย
เออวิ่งสบายสาม
ครับ นั่นแหละ วันละหกสิบเที่ยวก็เอาไป
อืม
สบายสบาย
เออคนจองวางโน้
ตาสนใจเลยครับ ดีอยู่
ของของร้านนะครับว่าว่าช่วยกว่านี้
มันไม่ต้องมีโอมีเอหรอกมันประหยัดดีแบบเนี้ย
อืม
ซื้อบุ้งกีใส่ใหม่หน่อย ปั๊มแรงแล้วเนี่ยถ้าบุ้งกีดีๆฟันสวยๆหน่อยเนี่ยขุดโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยครับดูอ่ะ
อืม
ขนาดฟันหมดแล้วยังขุด สุดยอดเลย โอ้ โอ้
รถดีของแตงสามเนาะ
ครับ
เร่ง
ดีกว่าซื้อรถกระบะ
อืม โอ้ดีกว่า
อ่า
นี่ไงพวกรถไอ้กระบะรถอะไรที่อัพอะไรเนี่ย
ช่วยหาเงินได้วะเนาะ
เออ หาเงินไม่ได้เนี่ย เงินไม่ได้
ใครโทรมาเนาะเดี๋ยวผมรับสายก่อน ถ้าไม่เสร็จนอนนี่บ่ อ๋ออยู่ใกล้ๆบ้านครับ เอา เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัว กลับบ้านเหมือนกันครับตอนนี้ บ่ายกว่าแล้ว จะเจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวไปหาทีมงานหน่อย สวัสดีครับผม